23 นาฬิกา คืนวันที่ 3 เมษายนทุกคนเห็นใช่ไหมครับตอนนี้ในภาพนะครับ ก็ตอนนี้ในภาพจะเห็นชัดนะครับว่าหลังจากที่ทีม search นะครับทำการ สลับพัก ทีมกู้ภัยทีม search rescue สลับพักเครื่องมือหนักก็ลุมนะครับตอนนี้เปิด นะครับเครื่องมือหนักก็ทำการ รื้อแบบลุมเลยนะครับ เข้าไปทั้งขุดทั้งเจาะทั้งตัดนะครับจะเห็นว่าที่บริเวณโซน ดีนะโซนดีตอนนี้จะเห็นว่าเครื่องมือ นะครับเครื่องมือของ เครื่องมือหนักเครื่องจักรหนัก ทั้งเจาะนะครับทั้งเจาะทั้งตัด ตอนนี้ตะกุยกัน เต็มรูปแบบ นะครับ โดยที่มีทีมนะครับทีม search ก็คอย นะครับส่องกล้อง อยู่ตลอดเวลานะครับมีทีม search ที่คอยเฝ้าดู นะครับ แล้วก็เมื่อ พบนะครับเมื่อพบสิ่ง ต้องสงสัยนะครับก็จะหยุดทำการนะครับแล้วก็ให้กำลังพลทีม search เนี่ยเข้าไป ทำการตอนนี้จะเห็นว่าเครื่องมือ เครื่องจักรหนักนะตอนนี้ลุยเลย หลังจากที่วันนี้ ทำงานแบบครึ่งครึ่งนะครับทำงานแบบครึ่งครึ่งจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ก็ 5 ทุ่ม 23 นาฬิกาของคืนวัน พฤหัสบดีที่ 3 เมษายน นี่คือสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับ บอกว่าคืนนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการปฏิบัติการของเครื่องจักรหนักนะครับวันนี้ เริ่มแบบเต็มรูปแบบนะครับ ในเวลา 5 ทุ่ม นะครับเราจะเห็นภาพของเครื่องจักร หนักนะครับทั้ง เจาะทั้งตัดนะครับจะเห็นภาพว่าตอนนี้ทั้งเจาะทั้งตัด กำลังลุมนะครับ เราบอกว่าลุมเลยตอนนี้นะครับใช้คำว่าลุมเลย บอกว่าตอนนี้นะในภาพ จะเห็นชัดนะครับว่าเครื่องจักรหนัก นะครับวันนี้นะครับคืนวันที่ 3 เมษายน ที่บริเวณโซนดีด็อกนะครับ มีคำสั่งให้ทีม search standby นะตอนนี้ standby แล้วก็ให้เครื่องจักรหนักนั้นทำการ ปฏิบัติการ เต็มกำลังนะครับก็มาตอนกลางวันนี้เป็นการปฏิบัติการร่วม นะครับ จะใช้เฉพาะตอนร้องขอณขณะนี้นะครับ 23 นาฬิกาก็ได้เริ่มปฏิบัติการนะครับเนี่ย ใช้ เครื่องจักรหนักแบบ เต็มกำลังนะครับแล้วก็โดยมีทีม search นะครับ เฝ้า ประกบนะครับในการปฏิบัติการไปนะครับทีม search ก็จะทำการเฝ้านะครับ ควบคู่ไปนะครับมีการ ใช้กล้องทำการ ปฏิบัติการร่วมนะครับ มีฝนตกลงมาโปรยปลายนะครับ สวัสดีครับ นะครับเราจะเห็นนะครับว่า เราถ้าใช้เครื่องมือหนักแบบนี้นะครับ เนี่ยคิดว่า ในค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่า จะสามารถพบ ผู้ประสบภัยอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเจอในสี ในลักษณะสีไหนนะครับ วันนี้ครับตอนนี้ ทั้ง ทีม search นะครับทีม Search and Rescue จะเฝ้านะครับจะเฝ้า ดูการปฏิบัติร่วมกันนะครับกับ ทาง ทีมเครื่องมือหนักนะครับ ว่าตอนนี้ทั้ง เจาะนะครับทั้งตัด เต็มรูปแบบ ส่งกำลังใจนะ หลังเที่ยงคืนวันนี้นะครับหลังเที่ยงคืนวันนี้ มี ความคืบหน้า อย่างแน่นอนครับ นะครับ รถหัวตัดนะครับรถหัวตัดก็อิสระนะครับ ตัดได้ทุกมุมนะครับทั้งแนว ขวางแนว ทะแยงแนวเอียงนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าหัวตัดเนี่ยเขา ขยับได้ ใน หลายองศานะครับในหลายองศาก็หลังจากที่รถเจาะนะครับ รถเจาะปูนจนแตกนะครับรถเจาะปูนจนแตกก็จะให้รถที่เป็นทีมตัดทำการตัดเหล็กนะครับจากนั้นก็จะโกย นะครับเสา ออกนะครับก็เป็นการใช้เครื่องมือหนัก อย่างเต็มรูปแบบในค่ำคืนวันนี้ก็ทั้งบริเวณที่หน้า โซน A นะครับตั้งแต่โซน A กับโซน D นะครับวันนี้ เครื่องจักรปฏิบัติการ เต็มรูปแบบก็คือที่เห็นอยู่ในภาพนะครับโซน A นะครับโซน A ข้างหน้านี่เลยแล้วก็โซน D นะครับ โดย มี การควบคุมนะครับ การสังเกตการของทีม Search and Rescue เจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันกรุงเทพมหานครนะครับ เจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครทีม Search อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ก็หลังเที่ยงคืนวันนี้นะครับ หลังเที่ยงคืนวันนี้มีความคืบหน้าอย่างแน่นอนครับ หลังเที่ยงคืนวันนี้จะมีความ คืบหน้าอย่างแน่นอน
ทางเลยตึกสามครับผมใจเย็นใจเย็นครับไม่ได้ไม่เหนื่อย
รับทราบครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆลงมา เจอตู้มาดูสี่พระนคร23 03
ก็ตอนนี้นะครับ
โอเค
ดีโซนดีนะโซนดีตอนนี้เปิดเข้าไป ทะลวงเข้าไปนะครับทั้งเจาะทั้งตัดนะครับ พื้น
212 3 เลขที่ใหม่บัตร
ของชั้นต่างๆจะเห็นว่าตอนนี้
5 ปโลเตพระนคร 23
เราเริ่มเปิดนะครับแล้วก็เริ่ม ขุดนะครับเจาะนะครับและตัดเหล็กเข้าไปข้างใน แต่ตอนนี้นะครับจะเห็นว่า ระหว่างที่ใช้เครื่องมือหนักนะครับ
เป็นตามผู้เจ็บเพชรบุรี38 1ไปพาโมเลียน เราจะไปโรงพยาบาลนี่นะ
จากการรื้อนะครับเนี่ยครับพื้น ทุกคนดูความหนาของพื้นนะครับแต่ละชั้นที่ลงมาทับกันเป็นแพนเค้ก อันนี้เราจัดเราเจาะแล้วนะครับเราเจาะเราตัด ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ ทุกครั้งนะครับก็ผสมผสานนะครับการ เจาะตัดแล้วก็เอาทีม search เข้าไป ตรวจสอบนะครับ เป็นจังหวะเห็นภาพของการลุมไหมครับอันนี้จะเห็นนะครับว่าทั้ง เจาะนะครับทั้งเจาะทั้งตัดนะครับใน คืนนี้นะครับทั้งเจาะนะครับทั้งเจาะทั้งตัด เขาบอกวันนี้นะครับเป็นการใช้ เครื่องมือหนัก อย่างเต็มรูปแบบนะครับ พื้นที่เรายืนอยู่เนี่ยสะเทือนทั้งหมดเลยนะครับ ระหว่างที่เครื่องมือหนักนะครับทำการนะครับขุดเจาะ ตัดนะครับ ก็จะมีทีม search นะครับของ สำนักป้องกันนะครับแล้วก็อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับตรงนี้เป็นโซน D Dock นะครับ โซน D Dock ก็ รื้อแบบนี้นะครับต้องบอกว่ายังไงก็ มีความคืบหน้าอย่างแน่นอนครับ มีความคืบหน้าอย่างแน่นอนในคืนวันนี้นะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุด วันที่ 3 เมษายน 2568 กำลังจะเข้าสู่วันที่ 4 นะครับ กำลังจะเข้าสู่วันที่ 4 เมษายน ผมจะไม่พากอะไรนะก็จะให้ทุกท่านดู แล้วก็ลองดูนะครับว่าถ้า การปฏิบัติแบบนี้นะครับการ ใช้เครื่องมือขนาดนี้นะครับ เนี่ย พื้นที่เรายืนอยู่เนี่ยสะเทือนเลยนะครับ พื้นที่เรายืนอยู่นี่ถึงกับสะเทือนครับ เหมือนฟันทีเล็กเลยครับ
410ตกและกราทองทองน้ำคนจะมีตรงนี้ ตัวน้ำมีหนึ่งพระนคร43 48ก็เลยการเล่นที่ไหนภาษาขึ้นหน้าที่มาสนอเวลานี้23 48 แจ้งข้อมูลของโซนดียุติการค้นหาถอนกำลัง
การฉีดน้ำนะครับลดฝุ่นระหว่าง ปฏิบัติของเครื่องจักรหนักนะครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางซื่อนำ รถน้ำนะครับรถอมรินทร์ มาฉีดน้ำนะครับ เพื่อ ลดฝุ่น ขณะรถ จักรหนักนะครับกำลังปฏิบัติการอยู่บริเวณโซนดี1 นาฬิกานะครับ 1 นาฬิกาตรง ย่างเข้าวันใหม่ของวันที่ 4 เมษายน 2568 วันศุกร์ที่ 4 นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมอยู่บริเวณขยับมาที่บริเวณโซน A นะครับ โซน A รถแมคโครทั้งรถขุดรถเจาะรถตักนะครับ รถตัด เทปปากทีเล็กนะครับแล้วก็รถเจาะ ของทหารช่าง นะครับแล้วก็โซนดีด็อกนะครับที่ ตอนนี้น่าจะใกล้เข้าไปที่บริเวณปล่องลิฟต์นะครับ ก็ยังคงปฏิบัติการอย่าง เต็มรูปแบบนะครับตอนนี้ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ก็มีทีมของอิสราเอลนะครับ สังเกตนะครับสังเกตการอยู่ นะครับทีมอิสราเอล นะครับสองนายก็สังเกตการอยู่ตรง โซนดีก็เป็นทีมของสำนักป้องกันและร่วมกตัญญู นะครับที่ ตอนนี้นะครับยังคง ใช้นะครับเครื่องมือหนักทำการ ตะลุยนะครับทั้งเจาะ ทั้งตัดนะครับแล้วก็โกยออกมาเนี่ยครับ กองเหล็กที่เห็นนะครับ จากนั้นก็จะคีบนำขึ้นรถบรรทุกนะครับตอนนี้ออกไปหลายคันแล้วนะครับ หลายเที่ยวแล้ว ซึ่ง การปฏิบัติการนะครับตอนนี้ ล่าสุด1 นาฬิกานี่ ยังนะครับยังไม่พบ ผู้ประสบภัยเพิ่มนะครับยังไม่พบผู้ประสบภัยเพิ่ม ตรงจุดที่ พบไว้มีสัญญาณ ในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถเข้าไปถึง ทางตรงโซน B นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังปฏิบัติการอยู่โดย เพิ่มความระมัดระวังนะครับ ส่วนนะครับบริเวณโซน A นะครับแล้วก็โซน D ขณะนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุด ตอนนี้นะครับที่ โซน A และโซน D นะครับนี่คือปฏิบัติการ ใช้เครื่องมือหนักนะครับอย่างเต็มรูปแบบ ต้องบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับดูตรงโซน D กำลังนำเสาขนาดใหญ่นะครับ ตรงโซน D นี่ต้องบอกว่ากำลังนำเสา ขนาดใหญ่ออกนะครับโอ้โหนะครับก็ใช้ ทีมตัดนะครับทีมตัด2 ตัวนะครับทำการคีบนะครับเสา นะครับเป็นเสาขนาดใหญ่ ออก ทั้งดุ้นเลยนะครับนี่ครับ เอาเสาขนาดใหญ่ออกทั้งดุ้นเลย แล้วก็ทีม ทหารเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลก็กำลัง ดูเจ้าปากอีเล็กนี่นะครับก็ นี่คือ รายงานการปฏิบัติการนะครับล่าสุด 1 นาฬิกา ย่างเข้าสู่วันใหม่ศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568